สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีคลิปดวงการงานการเงินนะคะ โชคลาภความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอังคารประจำเดือนพฤษภาคมมาฝากกันนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารดูกันเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ เพราะว่ามันยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมเนาะอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ เรามาเริ่มที่การงานการเงินกันก่อนเลยค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ตอนนี้นะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณได้อัศวินถ้วยได้5ถ้วยนะคะ ได้เดอะสตาร์เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงอารมณ์นะอารมณ์นำมาเป็นหลักเลยค่ะ คนเกิดวันอังคาร เรียกได้ว่า อาจจะไม่ได้กระตือรือร้นมากเท่าไหร่นะคะ เรียกได้ว่าสบายๆนะ อยากทำก็ทำ ไม่อยากทำฉันก็พักนะคะ ค่อนข้างที่จะทำงานตามใจตัวเอง มีหงุดหงิดรำคาญใจบ้าง มีหลายสิ่งหลายอย่าง มันเหมือนมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคะ อาจจะรู้สึกเหนื่อย หรืออาจจะรู้สึกว่าอยากจะพักหลายสิ่งหลายอย่าง คุณอาจจะคิดว่าได้ขยันได้ทำโน่นทำนี่มาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอยากอยู่เงียบๆอยากอยู่สบายๆบ้างประมาณเนี้ยไม่ใช่ช่วงของความทุ่มเท แต่เป็นช่วงของการพยายามผ่อนคลาย ในขณะเดียวกันคุณพยายามมองหาสิ่งใหม่ๆนะมองหาสิ่งใหม่ๆ คิดหาไอเดียใหม่ๆ ว่าเอ๊ะทำยังไงทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นทำยังไงมันถึงจะมีการพัฒนาถึงจะมีความก้าวหน้านะคะ แล้วไอเดียคุณดีมากๆด้วย จริงๆ ถ้าเริ่มต้นจริงๆ จังๆ ได้ก็ดีนะคะ โดยรวมมันก็เลยเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงที่ทรงๆ แต่คุณสบายใจดีไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจมากนะในเรื่องของการงาน ทีนี้ในเดือนพฤษภาคมดีขึ้นไหมนะคะ ได้ 6 ดาบได้ justice แล้วก็ได้ judgment นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ ในเดือนพฤษภาคมดีขึ้นตามสิ่งที่คุณทำนะคะมันเหมือนกับว่าเราทำร้อยนะมันก็จะดีขึ้นไปตามนั้นนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเรานิ่งๆ เราขี้เกียจหน่อย มันก็จะดีขึ้นแบบตามกำลังอะค่ะเนาะ มันเหมือนทำยังไงได้อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าคุณเองคุณจะทุ่มเทมากขึ้นนะคะ ทุ่มเททั้งที่คุณรู้ว่าเนี่ย6ดาบมันเป็นอุปสรรคอยู่ คุณรู้ว่ามันมีอุปสรรค คุณรู้ว่ามันมีความล่าช้า คุณรู้ว่าบางทีผลลัพธ์ของงานนะผลลัพธ์ของ ความสำเร็จมันอาจจะต้องรอจังหวะเวลา แต่คุณก็ยังทุ่มเทนะคะ คุณยังทุ่มเทเพราะว่าคุณคาดหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้น ซึ่งมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคาร นั่นหมายความว่าทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดี ขอแค่เราไม่หยุดทำนะคะ แล้วก็ทำแบบเอาจริงเอาจัง แล้วก็ทุ่มเทให้มากๆนะคะ ในขณะเดียวกันเน้นทำในสิ่งที่มันถูกต้องด้วยนะคะ ทั้ง justice ทั้ง judgment ขอบอกว่าอย่าไปทางเลี้ยว อย่าไปทางลัด อย่าไปทางสีเทานะคะ เน้นทางสว่างนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินล่ะนะการเงินก็ตอนนี้เรื่อยๆนะคะ อาจจะมีการหยุดชะงักของในเรื่องของรายรับบ้างนะคะ มันเหมือนกับว่าเงินที่เข้ามามันไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็จะมีเซ็งๆหน่อยนะแต่ก็พยายามที่จะพอใจกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ พยายามที่จะแบบว่า ก็เรียกว่าไม่ได้ไปพยายามจะไม่ได้หนักอกหนักใจว่างั้นเถอะเหมือนพยายามปล่อยวางโอเคละก็ใช้ชีวิตสมถะไปนะคะมีก็ใช้ไม่มีก็ไม่ใช้แต่ในขณะเดียวกันมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่บางทีถ้าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับความพอใจของตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะตามใจตัวเองมากเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูกันนะในพฤษภาคมจะเป็นยังไงเพราะว่า มันเหมือนกับเราไม่ค่อยเครียดไงมีน้อยใช้น้อยอะไรประมาณเนี้ยไม่มีก็ไม่ใช้แต่ว่ามีต้องบอกว่ามีเยอะใช้เยอะด้วยนะคะ <laughs> นี่แหละสำคัญพอพฤษภาคมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปที่ทางที่ดีขึ้นนะคะ เงินที่คาดว่าเราจะได้รับก็อาจจะมาถึงในช่วงพฤษภาคมนะคะแต่ว่าทีเนี้ยจริงๆแล้วพอมี judgment justice เนี่ยต้องบอกว่าทุกสิ่งที่เราทำไปไม่มีสิ่งไหนที่มันจะตกหล่นไประหว่างทางเลยนะคะมันจะมา ตอบแทนคุณแบบว่าเต็มๆเลยทีเดียวนะคะแต่มันก็จะเป็นตอบแทนเต็มๆแบบมีความยุติธรรมนะคะเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ว่าทำร้อยได้ร้อยนะคะแต่ทีนี้มันจะมีความล่าช้าอยู่บ้างเนื่องจากมันมี6ดาบด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอไปถึงช่วงปลายเดือนทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงจะเหมือนกับว่าเราก็จะพออกพอใจนะคะแต่ทีนี้สำคัญสุดเลยนะไพ่ของโชคลาภนะคะ1ถ้วย10ถ้วยแล้วก็10เหรียญสุดๆนะคะ เงินทองดีมากๆสำหรับคนเกิดวันอังคารในเรื่องของโชคลาภแต่เสียดายจริงๆนะคะเสียดายจริงๆพฤษภาคมแต่ว่า ก็เห็นว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ16พฤษภาเนาะ อาจจะหรือไม่ก็อาจจะเป็นช่วงแบบว่าต้นมิถุนาเนาะอาจจะเป็น1มิถุนาด้วยอะไรเงี้ย มีโอกาสนะคะจัดนะอะไรที่เกี่ยวกับบ้านเพราะว่าทั้ง1ถ้วย10เหรียญน่ะเป็นไพ่ที่โดดเด่นนะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสุขความสบายใจในเรื่องของเงินเงินทองทองโชคลาภก็มีสำหรับคนที่พื้นดวงดีนะคนเกิดวันอังคารพื้นดวงที่มีเรื่องของโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้องการเสี่ยงโชคอะไรเงี้ยแต่คนที่แบบว่าตลอดชีวิตมายางตายออกตลอดถึงจะได้เงินเนี่ยถ้าเป็นลักษณะนั้นเนี่ย ก็ต้องแบบว่าเป็นเงินที่จากการทำงานอย่างเดียวเลยเหมือนกันนะคะอันนี้สำหรับคนที่ดวงไปทางนั้นเนาะมีโอกาสสูงมากนะเงินผ่านมือก้อนใหญ่นะเงินเยอะแต่ว่าก็อยากจะบอกว่า <laughs> เงินเยอะจะจ่ายเยอะด้วยนะคะนะด้วยหน้าไพ่เหมือนกับว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยเนาะแต่ว่าโดยรวมแล้วนะคะหลักๆอ่ะ เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวนะคะอาจจะมีเด็ดๆนะก็ อวยพรล่วงหน้าสำหรับโชคลาภคนวันอังคารนะคะเฟื่องฟูสุดๆนะ จัดเลยนะคะ โอเคต่อไปเรามาดูความรักกันค่ะ ความรักขอเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะคนโสดสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ได้ราชาไม้นะคะ ไพ่ราชาขึ้นมาก็น่าจะมีคนมาคุยด้วยอะเนาะ ราชาไม้นะคะ5ถ้วยเทมเพลนแล้วก็8เหรียญค่ะ มันเหมือนกับ จะว่าไปแล้วอาจจะมีคนมาคุยอย่างที่บอกนะคะแต่ว่าก็ไม่มีมรรคผลอะไร <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณก็ยังคงเหมือนกับว่าคุณก็คุยอ่ะคุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเองแต่ว่าคุณก็จะให้ได้แค่เพื่อนนะคะคนโสดวันอังคารคุณรู้สึกว่าคุณโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะคุณมีเป้าหมายของคุณซึ่งคุณจะต้องไปให้ถึงและคุณก็ทุ่มเทเรื่องนั้นนะคะชีวิตก็คืองานคือเพื่อนโดยที่ว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์ยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะและสำหรับบางท่านนะคะยังเผลอแบบว่าแวบๆไปมองในอดีตด้วยซ้ำนะคะยังอดหันไปมองอดีตไม่ได้นะต้องการเวลาในการที่จะแบบว่าลืมอดีตอยู่อีกหน่อยนึงคือมันยังมีติดติดขัดขัดอยู่กับอดีตบ้างนะคะมีคนเข้ามาคุยแล้วคุณก็ยังรู้สึกเหมือนกับฉันขอโสดแบบนี้ก่อนดีกว่าประมาณนั้นเนาะให้ลืมอดีตจริงๆจังๆก่อนนะคะ ทีนี้พฤษภาคมล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะพฤษภาคมนะอาจจะดีขึ้นเยอะแต่ว่าก็ยังคงมีความลังเลใจอยู่นะคะมีความลังเลใจอยู่ลังเลใจในการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ พฤษภาคมเนี่ยกลับมาเหงาอีกแล้ว เอาจริงๆนะมีทั้ง5เหรียญมีทั้ง The High Priestess ค่ะคนเกิดวันอังคารคนโสดนะคะ จากที่ดีๆอยู่นะคะในตอนนี้พฤษภาคมกลับมาเหงาไม่แน่เนาะคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า อยู่ดีๆนะอาจจะ นึกถึงคนเก่าคนรักเก่ารู้สึกเหงารู้สึกว่าไม่มั่นใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่รู้สึกเหมือนกับหลายสิ่งหลายอย่างมันวุ่นวายใจอยู่กับอดีตด้วยหน้าไพ่นะคะที่ขึ้นมาคุณวุ่นวายใจกับอดีตแล้วก็อ่อนไหวมากด้วย ถามว่าคุณอยากกลับไปไหมมันก็ไม่เชิงนะคะไม่เชิงว่าอยากกลับไปเพราะมีความรู้สึกเหมือนว่าคุณคิดว่าคุณดีขึ้นเยอะแล้วคุณดีขึ้นเยอะแล้วคุณจะก้าวต่อไปแล้วคุณ จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วแต่ทีเนี้ยพอจะเริ่มต้นจริงๆจังๆก็รู้สึกลังเลรู้สึกไม่มั่นใจกลัวว่าจะผิดหวังเหมือนเดิมอะไรประมาณเนี้ยนะคะโดยสรุปค่ะได้6เหรียญนะคะเปิดใจคุยกับคนใหม่ให้มากขึ้นนะคะเปิดใจคุยกับคนใหม่ให้มากขึ้นมีคนคุยแต่ว่ายังคงไม่ได้มีการตัดสินใจใดๆในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเดือนพฤษภาคมแค่คุยคุณยังไม่ได้มีความมั่นอกมั่นใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยนะคะอาจจะรอดูให้มั่นใจมากกว่านี้เพราะว่าไม่อยากที่จะผิดหวังซ้ำสองนะคะเอาเป็นว่า ต้องตั้งสติดีๆนะคะคนโสดวันอังคารบางทีคุณใช้อารมณ์ คุณปล่อยให้มันพุ่งขึ้นมามากจนเกินไปในเรื่องของอารมณ์มันเลยกลายเป็นแบบว่าเราไม่เข้มแข็งเราไม่มั่นใจในตัวเองเราไปจมปลักอยู่กับอดีตที่มันจบไปแล้วมันก็ยิ่งทำให้สุขภาพจิตเราเสียสู้เราแบบว่าพยายามที่จะมุ่งมั่นไปในเรื่องของการงานการเงินมันยังดีกว่าด้วยซ้ำนะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงอ่อนแอจริงๆนะ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้เนาะ เรามาดูค่ะคนมีแฟน ความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคนมีแฟนเนาะ8ถ้วยนะคะ8ถ้วยบ่งบอกถึงปัญหานะคะบ่งบอกถึงปัญหาบ่งบอกถึงความไม่สบายใจบ่งบอกถึงความทุกข์ใจบ่งบอกถึงความสัมพันธ์มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะมันมีปัญหาบางอย่างในความสัมพันธ์ทำให้ช่วงนี้นะคะน่าจะห่างๆกันหน่อยนึงต่างฝ่ายต่างอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะคุณอาจจะเจอปัญหาหนึ่งระยะทางนะคะ นานๆเจอกันทีอยู่ห่างไกลกันนะคะแต่ว่าใครบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า ก็พยายามที่จะแก้ไขมาหลายรอบแล้วล่ะแต่ว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะในขณะเดียวกันระยะห่างระหว่างคุณสองคนนะอาจจะทำให้มีคนเข้ามาแทรกอาจจะมีรักซ้อนคุยซ้อนขึ้นมานะคะซึ่งมันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วมีปากมีเสียงกันแล้วนะมีการเคลียร์กันแล้วในระดับหนึ่งนะคะแต่คิดว่าไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าจะต้องมาเลิกลานะคะเพราะความรู้สึกดียังมีให้กันอยู่เนาะยังรัก ยังสามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ซึ่งบางทีการทะเลาะเบาะแว้งอาจจะเกิดจากหนึ่งละ ความน้อยอกน้อยใจที่เหมือนกับว่าแฟนไม่รักแฟนไม่สนใจไม่หาเวลามาอยู่กับเราเลยไม่ใส่ใจเรามากเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยรวมถึงอาจจะมีเรื่องของการหวาดระแวงมีคนอื่นมาคุยกับเขานะคะเรารู้แล้วเราก็โอเคละน้อยอกน้อยใจนะเอาแต่ใจอะไรก็ตามแต่นะมันเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะเป็นเรื่องของอารมณ์ซึ่งไม่รู้ละอาจจะมีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลก็ตามแต่ในความรู้สึกของแฟนเราเขาอาจจะคิดว่าเราไม่มีเหตุผลแต่ในความรู้สึกของเรามันมีเหตุผลที่เราจะเสียใจมีเหตุผลที่เราจะน้อยใจอะไรประมาณนี้เนาะแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าต่างฝ่ายต่างเงียบแล้วนิ่งนะคะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองกำลังคิดกำลังพิจารณาอยู่นะคะแต่ก็ คิดว่าความรู้สึกดีมีแน่นอนนะคะคือด้วยหน้าไพ่มีความรู้สึกว่าไม่ว่าคุณเจอปัญหาอะไรก็ตามแต่นะคะโอกาสที่จะแก้ไขก็ยังมีอยู่นะคะโอกาสจะแก้ไขยังมีเพราะว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ที่ทำให้คนสองคนแบบ มีปัญหากันนะคะอาจจะเป็นการใส่อารมณ์มากเกินไปนิดนึงคือไม่ได้ใช้เหตุใช้ผลคุยกันสักเท่าไหร่นะคะ มาดูในส่วนไพ่ของตัวคุณนะคะตัวคุณได้3ไม้นะคะ ได้ Hierophant ค่ะ ได้ Hangman นะ บางท่านนะคะคนเกิดวันอังคารคุณอาจจะกำลังถอดใจ <laughs> กำลังถอดใจว่าเอ๊ะมันไม่ไปไหนมาไหนสักทีความสัมพันธ์นะคะคุณอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะคนเกิดวันอังคารคือด้วยอายุที่ห่างกันทำงาน มีระยะห่างระหว่างคุณสองคนนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวนะคะก็เลยบางทีคบกันมันก็มีแต่ปัญหาตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันนิ่งๆแบบนี้นะคุณเริ่มคิดใหม่ละคุณกำลังเริ่มประเมินสถานการณ์ความสัมพันธ์แล้วว่ามันจะรอดหรือเปล่าพยายามจะยอมรับความจริงพยายามพิจารณาปัญหาว่ามันเกิดจากอะไรจะแก้ไขได้ไหมถ้าแก้ไม่ได้เราจะทำยังไงมันเหมือนกับว่าคุณเริ่มมองไปที่อนาคตแล้วว่าบางทีอาจจะต้องได้หันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้ ไปตลอด อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไร มันเหมือนกับว่ากำลังพยายามคิด พยายามจะปล่อยวาง พยายามจะทำความเข้าใจกับสถานการณ์ มองว่าคุณน่ะนิ่งมากขึ้นนะคะ นิ่งมากขึ้น ทีนี้ขอดูไพ่ของเขาหน่อยนะคะ ได้อัศวินไม้นะคะ ต้องบอกว่าแฟนคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลา อัศวินไม้ ราชินีไม้นะคะ เป็นคนที่ทุ่มเทให้กับเรื่องของการงานค่อนข้างมาก แล้วก็เป็นคนเอาจริงเอาจัง อาจจะจริงๆแล้วอาจจะดูน่าเบื่อไปนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ แล้วก็ไม่ค่อยได้เอาใจใส่ ความสัมพันธ์มันก็จะนิ่ง จะเงียบ แล้วก็จะน่าเบื่อ มันอาจจะไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่ และด้วยเหตุนี้นะ มันอาจจะทำให้คนสองคนมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆนะคะ ทีนี้บางท่านอาจจะเจอปัญหารักซ้อนคุยซ้อนอย่างที่บอกนะ ถ้าเจอปัญหารักซ้อนคุยซ้อนนะคะ แฟนคุณยังอยากเก็บไว้ทั้งสองคนอยู่นะคะ เหมือนกับว่าเขาไม่อยากจะเสียใครไปเลย โอ๊ยทำไมมันชัดเจนแบบนี้ The Lover 2เหรียญ4เหรียญ อยากเก็บไว้ทั้งหมด อยากเก็บไว้ทั้งสองคน พยายามประคับประคองไม่ให้เสียใครไปเลยนะคะ เพราะยังไม่สามารถจะตัดสินใจได้ มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่พร้อมที่จะผูกมัดอะไรกับใครเลยก็ได้ อาจจะด้วยเรื่องงาน ด้วยนิสัยใจคอ หรือบางทีอาจจะเป็นด้วยนิสัยเขาที่แบบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะ มั่นใจในความสวย มั่นใจในความหล่อ มั่นใจในความสมบูรณ์แบบของเขานะคะ ทำให้รู้สึกว่า ก็ต้องรอดูกันต่อไปละว่าใครคือคนที่ใช่ประมาณเนี้ย แต่ว่าไม่ได้อยากจะเสียใครไปเลยนะคะ อยากเก็บไว้หมด มาดูว่าพฤษภาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรนะ ได้10ถ้วยค่ะ ราชาไม้ ราชินีดาบ Temperance ค่ะ คือจริงๆแล้วสถานการณ์อาจจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะ มันมี Temperance นะคะ แต่ว่า Temperance เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่นิ่งจริงอยู่ แต่ว่ามันเป็นไพ่ที่โดดเด่นในเรื่องว่าถ้าเราหาจังหวะเวลาที่จะพูดจะคุยจะปรับความเข้าใจ มันเหมือนกับว่ารอการตัดสินใจ รอการปรับความเข้าใจ รอการที่จะมาช่วยกันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวมากขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์มันสมดุลลงตัวและสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ ราชาไม้กับราชินีดาบมีความรู้สึกว่า น่าจะบ่งบอกถึง คนสองคนไม่ยอมหันหน้ามาคุยกันนะ คือหน่วยหน้าไพ่รู้สึกว่า ฉันทำงานเธอทำงานนะ ฉันอยากที่จะได้คำตอบอยากได้ความชัดเจน แต่ฉันก็ไม่ยอมถามไม่ยอมไถ่ ขี้เกียจที่จะต้องไปวุ่นวายด้วยอะไรประมาณเนี้ย เธอทำผิดเธอก็ต้องติดต่อมาสิอะไรประมาณนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าเป็นแบบนั้น อาจจะต่างฝ่ายต่างอยู่ในช่วงของการหยิ่ง อีโก้นะคือแต่ว่ายังรักกันอยู่นะคะมันมี10ถ้วยขึ้นมาเราไม่อยากจะมองข้ามนะ3ถ้วย10ถ้วย3ถ้วยนะคะ8ดาบตัดกันไม่ขาดหรอกคุณ2คนนะคะ คนเกิดวันอังคารต่อให้คุณไม่ใช่เป็นฝ่ายผิดเนาะแต่ว่ายังไงก็ยังอยากรู้สึกเหมือนกับว่าอยากให้คุยกันนะคะ คุยกันอย่าทะเลาะซ้ำนะคะ ปัญหามันอาจจะคาราคาซังก็ได้ ยิ่งถ้าสมมติว่าคุณเจอปัญหารักสามเศร้านะคะ8ดาบ3ถ้วยเนี่ยไม่หายไปไหนนะคะแฟนคุณก็ยังไม่เลือกแฟนคุณก็ยังไม่ตกลงใจไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนแต่ว่าด้วยความรู้สึกดีมีความผูกพันอะไรอยู่แบบเนี้ยคือจริงๆแล้วอยากที่จะให้คุยกันนะคะคุยกันแล้วเราจะรู้สึกดีขึ้นมันจะผ่อนคลายมากขึ้นถึงแม้ว่ายังไม่ได้รับคำตอบก็ตามแต่นะคะเพราะว่าบางทีมัน ถ้าต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างไม่ยอมหันหน้ามาคุยกันมันก็จะคาราคาซังแบบนี้เราจะคิดว่า จะทำยังไงก็ช่างเดี๋ยวฉันทำใจเดี๋ยวฉันจะไปเองอะไรเงี้ยถ้าเรามีความเด็ดขาดมากพอมันก็โอเคนะคะแต่กลัวว่าเราจะไม่เด็ดขาดมากพอนะสินะคะ ขอเปิดไพ่แนะนำให้คนเกิดวันอังคารนะคะเด็กถือไม้ค่ะ The Devil นะคะแล้วก็ สี่ไม้ อยากจะขออนุญาตแนะนำนะคะคือจริงๆเราพยายามส่งข่าวไปให้เขาก็ได้นะคะ ไพ่เด็กเป็นไพ่ของข่าวสารเป็นไพ่ของการสื่อสารเป็นไพ่ของการส่งข่าวนะคะบางทีถ้าเรารอให้เขาทักมานะคะมันก็จะวุ่นวายใจมากหน่อยนะคะเพราะเราเองเรายังไม่คิดว่าจะไปไหนต่อให้เรารู้ว่ามันมีปัญหาในเรื่องชู้สาวมีปัญหามือที่3มีปัญหาของแบบว่ามันจะไม่จบหรอกยังไงปัญหามันก็อยู่แต่เราไม่สามารถจะตัดคนคนนี้ออกไปได้ในตอนนี้หรือในเร็วๆนี้นะคะอย่างน้อยก็ในเดือนพฤษภาคม เราก็จะมารอว่าเขาจะทักมาเมื่อไหร่เนี่ยมันวุ่นวายใจเกินไปนะแต่ถ้าคุณเกิดวันอังคารคนไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณนิ่งพอแล้วคุณนิ่งมากพอคุณสามารถที่จะรอได้สบายๆคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปไม่เดือดเนื้อร้อนใจควบคุมสติควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้ก็ถือว่าดีไปนะคะก็ รอจนกว่าที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายนะคะคุยไม่ได้คุยหรืออะไรก็ตามแต่เราอาจจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ของเราเองก็ได้นะอันนี้ไม่มีใครรู้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะสำคัญสุดมันคือความรู้สึกของเรานะคะอย่าให้มันเดือดเนื้อร้อนใจจนเกินไปถ้าเราคิดว่าเราควบคุมความรู้สึกเราได้อะไรเราก็ทนได้หมดนั่นแหละนะคะบางทีไม่ต้องชัดเจนไม่ต้องตอบตกลงไม่ต้องไปคุยไม่ต้องอะไรกันด้วยซ้ำมันอาจจะดีขึ้นเองก็ได้เนาะถ้าเราเข้มแข็งขึ้นมันจะจัดการได้ปัญหาพวกนี้แต่ทีเนี้ยมันจะปัญหามันจะเกิดกับคนที่ค่อนข้างที่แบบว่ายังอ่อนแอแล้วก็ยังอ่อนไหวมากอยู่นะคะแล้วก็ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่นะคะยังไงก็ลองส่งข่าวถึงกันดูพยายามหาจังหวะเวลานะทักเข้าไปพยายามจะพูดจะคุยคืออย่างน้อยถ้าเราได้คุยกับเขาเราได้เห็นท่าทีเราจะรู้ว่าเราจะวางแผนชีวิตเราอย่างไรนะคะแต่อยากจะบอกว่าอย่าลืมว่าบางทีต่อให้คุณไม่ได้มีคนคนนี้ในชีวิตนะมันมีสีไม้ขึ้นมาด้วยนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารคุณยังมีความมั่นคงในชีวิตคุณอยู่คุณมีครอบครัวคุณมีเพื่อนคุณมีงานคุณยังมีสังคมคุณยังมีอะไรดีๆรอคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูด้วยมันมีปัญหามากมันไม่ไปต่อไม่ไหวก็ต้องพยายามตัดนะคะไม่ต้องอดทนในความสัมพันธ์ ที่มันไม่โอเคที่มันไม่มีความสุขนะคะลองพิจารณาดูเนาะ โอเคค่ะสำหรับคนเกิดวันอังคารมิถุนายนนะคะค่อยกลับมาเช็คดวงกันใหม่นะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ